โอ้เยสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะก็วันนี้เราจะมาเล่นนินจานารูโตะนินจาสตอม4กันด้วยค่ะโอเคไปมาเล่นกันดีกว่าด้านทีเราจะมาอัดคลิปก็พูด เล่นแบบอิสระ เพราะว่าที่ไม่เล่นออนไลน์เพราะว่าวันนี้เน็ตกากมากทุกคนเน็ตกากจริงๆเอาว่าวันนี้เราเล่นทัวร์นาเมนต์ดีกว่าไหมเล่นทัวร์นาเมนต์เนาะ จะได้นานๆ เราเป็นอะไรดี เอาแบบอิสระเนาะแบบทีมจะได้แบบ <laughs> มี combo อะไรอย่างนี้ 4คนพอ8คนเลยไหม จะได้สู้นานๆหน่อยทีมยก3โอเคไป ความยาก เอายากแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมแบบบอกมันไม่มันเลยครับพี่ แต่เราเอาเป็น ปินาโตะโหลด <laughs> นี่เราชอบมินาโตะร่างสัมภเวสีมาก แต่จะเปลี่ยนก็ได้นะ แต่เราชอบสัมภเวสี อ๋อย มากกว่าอ่ะเดี๋ยวเรา เปลี่ยนละกันแล้วก็ combo ต่อไปคือนารูโตะอ่ะ มี2 combo เอ้ยมี2คนที่ combo แล้วก็ตัวอื่นเราก็จะเอาเป็นธีมอะไรดี เอาเป็นธีมคาเยะก่อนละกันมา <laughs> อันนี้ก็ คาถาไม้มังกรไม้แล้วกัน อยาก แล้วก็คาเซคาเยะมา พี่น้องแห่งทะเลทรายมา อะไรดี นี่เอามิสึคาเยะ มิสึคาเยะแล้วก็มิสึคาเยะรุ่น3มิสึคาเยะรุ่น4โอเค อะไรอีกยาโจไหมยาโจคู่กับซากุระเอายาโจคู่กับซากุระแน่เลย เยี่ยม ตัวช่วยชาร์จก็อันนี้คือยาโจซากุระคือสายฮิวเนี่ย น่าจะพอกันอยู่คาเซคาเยะมา สัมภเวสีด้วย สู้กับ กับกาละพ่อลูกเหมือนเปิดกันเลย <laughs> บอกว่าคงชนะเพื่อน ไอ ซึจิคาเยะไม่เอา เอาใครดี ไรคาเยะไหม กับบีแน่นอนแล้วก็ อันนี้โอเค ซึนาเดะ จิรายะกับโอโรจิมารุโอเค นี่ก็คือโหดๆระดับตำนานนะเลยเนี่ย มาเลย เราก็สู้แบบกับอะไรยากๆก่อน มา อ๋อเมื่อกี้เราเผลอปรับเป็นคอมเว้ยเอ้ยปรับเป็น Play 2 P Player 2นู่น เกรดพายุที่มันเยอะความเร็วในการฟื้นฟูจากการของเรารวดเร็วโอเคเยี่ยม ด่านอะไรดี ด่านนี้ไหม มา ได้ บท บริหารเงื่อนไข โอเคมี2เงื่อนไข มา อ้าวเฮีย อุ้ยสู้กับระดับตำนานทุกคนโอ้โหย โอ้ย อาจารย์ รุ่น3โดนอัศนีเทพสายฟ้าเหิน โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ เอาเลย หล่าเส้นกัน ตูมนี่ ไหนน่ะ เอาอีกรอบไหมเฮ้ยลูกพ่อเฮ้อ เดี๋ยวก่อนนะลูกพ่อ โอ้ยอุ้ย เหมือนกับว่าคอมโบของ เหล่าโฮคาเงะรุ่น1กับ2 3จะเพิ่มขึ้นมากเลยอะ no no ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละ นี่มันเริ่มมี นารุโตะทำไปปลาสูญเปล่าเลยแบบนี้ โอ้ยโจมตีประสาทไป เอ๊ะ คาถาไม้คาถาน้ำคาถาไฟเมื่อกี้เลย ซารุทบิ เกิน โอ้ยจะตายแล้วก่อจะแตกแล้วเย้ก่อแตก มา เดี๋ยวท่าประสานก็จะมาแล้ว โจมตีงัดลงนะทุกคน มา ไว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 ปี นี่โอเค เรียบร้อย หล่อเส้นกัน วู้เอาเลยพ่อ โอ้สถาคู่ โอ้โหโคตรเท่ โอ้แพ้หรูโอ้โหขันเยอะ อะไรกันครับเนี่ย งัดทางงัด มาดิ เอาเลยลากแยกของข้า อัศนีสายฟ้าเหินโอ้ชอ ได้น่ะ เอาอีกไหม โอ้ยง่ายจัง ไม่รู้หนึ่งตายง่ายขนาดนี้ครับน้องๆ LT เอาเลยโอ้นารูโตะเว้ยวืดอะวืดอะนารูโตะวืดอะ เอาเลยนาโตะโอ้ยวืดอีกแล้วนาโตะ LT ละหนึ่ง เฮ้ยมาแล้ว <coughs> ถ้าไม่ตายเอาเบียตัว <coughs> โทษค่ะขอ <coughs> ท่าไม่ตายก่อน ขอชาท่าไม่ตายก่อนเฮ้ย เออยอดเยี่ยม เอาดิถ้าไม่ตายก่อนถ้าไม่ตายก่อน ถ้าไม่ตายพ่อลูกว่ะโอเค เรียบร้อย ไม่อยาก
この勝利が未来につながる意味ある一勝だと俺は信じる。
เอ้ยต่อสู้คนต่อไปดีกว่าไปเอ้ยได้37,740เรียวว่ะทุกคนเยี่ยม มาต่อไปใครชนะวะ ระหว่างกาล่ากับมิซึคาเงะใครชนะ กาลาชนะฝั่งกาลาชนะเยี่ยม ใครชนะยาโจชัว เออนั่น ยาโจ <laughs> ใครชนะเอ โอ้โหซึนาเดะโอ้โหไม่คาดฝันว่ะ ก็ความเร็วสู้กับพลังอะเนาะ <laughs> ดูเอาละกันค่ะขนาดนินจาระดับสูง ก็อาจเป็นเงื่อนไข มาแล้วสู้กับ กาละเงื่อนไขคือทั้งสองฝ่ายได้รับค่าเสียหาย จากคาถานินจาในระดับสูงสูงกว่าปกติ เงื่อนไขที่สองคือทั้งสองฝ่ายจะได้รับค่าเสียหายจากการทุ่มในระยะที่สูงกว่าโอเคสงสัยต้องงัดลงนะทุกคน เอ้ยเราเผลองัดขึ้นว่ะทุกคนไปไหนช่างเถอะ โอ้ งัดขึ้น งัดลง ก็เสียหายเยอะอยู่จากการลน ต้องเก็บ อ๋อ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะคันจิโร่ เอาเลยนารุโตะนารุโตะ เพื่อนที่ดีที่สุดตลอดกาลของการะ เอาไปซะเอา ว้าย OLT หมดอะ ทุกคนคันตาว่ะ นั่นแหละ นารุโตะนานๆทีออกโรงลูก เอาไป เอา คันจิโร่คุยละคันคุโร่ นั่นแหละ โดนไปเลยคันคุโร่คันคุโร่แกตายแล้วทุกคน ตายยัง แต่นิดเดียว มาวิบวิการโจมตีภาษาเริ่มมาทุกคนโอ้ไม่นะ นั่นแหละนารุโตะเก็บ ป้าบ ตายยัง ยังไม่ตายอีกว่ะ เฮ้ยมันจะใช้แล้วมันจะใช้แล้วมันจะใช้แล้ว มันจะใช้แล้ว เหล่าเส้นกันมาการจุติประสานไม่ได้ละ <laughs> เริ่ม รอบต่อไปละ ไม่ได้แล้วเก็บใหม่ เอาเลยเทปาริ เป็นผู้หญิง ก็แล้วไงอะ หล่าเส้นกันโอ้ยไม่โดน เอาคุณนายไปปิ้ว จากการหล่นต้องไปเก็บ หล่าเส้นกัน ป้องกัน ตีไม่โดนตีนี่ ป้องกันป้องกัน พอได้แล้วเทบาริ เอาเลยนะโต๊ะ โป้ง อ๋ออยากเห็นเทมาริแปลงร่างทุกคนเรา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย เทมาริแปลงร่างดิเทมาริ ตอนแหละฉันทำไม่ตายเลย แปลงร่างดิชาร์จดิชาร์จดิเราก็จะชาร์จเหมือนกัน โอ้ย มึงก็ชาร์จสิเฮ้ย อะไร คิบิ ความเร็วเพิ่มขึ้น โอ้ยตัวมองภาพไม่ออกโอ้ย เตะ โป้ง จักระหมด โอ้ย จบ <laughs> สรุปคือของที่เขาให้คือไม่ได้ใช้เลย เอาเหยาะๆก่อนเฮ้ยซึนาเดะชนะ ป่ามินาโตะสู้กับ รุ่น4สู้รุ่น5มาเลยสามนินจาในตำนานสู้กับอัจฉริยะกับเจ้าสมองทึ่ม มาดูเงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือทั้งสองฝ่ายไม่สามารถใช้คาถาสลับร่างได้ <gasps> เงื่อนสองไม่มีโอเคมันเป็นแบบสุ่มอะเนาะ อ๋อ เออใช่สลับร่างไม่ได้เพราะมันไม่มี LT ด้วย เยี่ยมไปเลย โดนก็คือโดนอะโดน เนี่ยโดนก็คือโดนแบบเนี้ย เนี่ยเรางัดขึ้นหมดเลยนะ เนี่ย
やるよ。
กากจังท่านเซเดะ
名付けて飛来神時空疾風閃光連の弾
เออ
ないな。
ไหนนะ โดนไปเลยท่านซึนาเดะ แต่เราจะงัดลงบ้าง งัดลงงัดลงนี่หละเส้นก่อน หละเส้นกัน โอ้โห โอ้ ช่วยด้วยอย่านะอาจารย์ นี่อาจารย์ฆ่าเอ้ยลูกศิษย์ฆ่าอาจารย์ ก็อัจฉริยะเนาะ ความเร็วอะซิราเดะแพ้เว้ย โอ้ยอุรุจิบารุโอ้ย เอา เนโตะอ้าวเนโตะเป้า เย็นน่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยก็แตก ลองใช้ที่มันมาให้ดิ ดี เอาสติเกะของฉันกลับคืนมานะโอ้ยเจ็บ เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้ ใจเย็นใจเย็น ว่าแหละแปลงร่างได้ละ คิบิ โย โคตรเร็วแรงอ่ะทุกคน แต่เส้นกันบอลยักษ์ แรง หูเร็วมาก บอกแล้วเราถึงชอบไง ร่างนี้ท่ามันเยอะ ท่ายากเยอะ เห็นไหม เร็ว ประกายแสงสีทอง กระจอก
失敗はしない。この俺にも
ก็เอาซะยับเยินเหมือนกันนะเนี่ย
いろいろなものが託されているのだから。
มา ได้ 31,020 เรียว ก็คือชนะแล้วจากทัวร์นาเมนต์นี้นะทุกคน เย้และที่หนึ่งทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือพ่อลูกแห่งโคโนฮะ รุ่น4รุ่น7อะโอเคทุกคนก็ถ้าคลิปหน้าเด็ดดีๆเราเดี๋ยวเราจะ เล่นออนไลน์ทุกคนถ้าทุกคนชอบเดี๋ยวเราไปเล่นออนไลน์นี่ เพราะว่าเน็ตกาก เอาเข้าไปมัน30 fps วะตูยังงงอยู่เลยทำไม30 fps เดี๋ยวเราไปหาวิธีแก้ก่อนเพราะว่า มันตั้งค่าอยู่ไหนตั้งค่าอยู่ไหนก่อนค่าที่มันเป็นแบบมันตั้งค่าปุ่มอะ ตั้งค่าที่มันเป็นสัตว์กูโง่เองแหละกดปุ่ม Y เอออยู่ไหนวะ 30เป็น60ยับ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนสำหรับคลิปนี้ <laughs> จบแบบจริงจังบ๊ายบายเก